สวัสดีค่ะ มาพบช่องน้องอันดามันนะคะ นอนเวรนอนเวรเด็กๆนอนเวรนะคะ ตอนนี้
แนนบิงกละมันในบิงไอติบิง มันนำไปบิงรถกล้วยต้นตัวนนเดี๋ยวใน
นอนดีๆเลยครับตา
พี่อ้อนน้องอันดา คิดถึงกันนะคะ คิดถึงมาจากบ้าน
นอนดีๆ นิ่งนิ่ง
ขี้อ้อนมากน้องอันดา คงจะคิดถึงกันหลายวัน กลับบ้านมาเพราะควานกลับบ้านมานะคะ ควานอ้วน เพิ่งมาเจอกันวันนี้คิดถึงน้องมาก ดูอันดา อันดาก็ขี้อ้อนไม่เบาเลย ดูดูหลับตาปิ๊บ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 
นอนดี
อืม อืม
ๆดีๆ
ดูตูดดูตูดดูตูด
เฮ้ย เอ๊ะ เบิ้ง นี่เลย
อยากลุกแล้ว เปล่านะ หืม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์ช่องน้องอันดามันนะคะ ตัวใหญ่มาก <laughs> เออ ดูมือมือน้องน้องน้องแกะอะไร <laughs> ดูดู <laughs> หาอะไรอันดาอันดาหาอะไร <laughs> ดูแล้วคงไม่ตื่นง่ายนะคะวันนี้
นอน
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์จาง น้องน้องอันดามันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องอันดามันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ เอาบานาน่าเร็ว กล้วยกล้วยกล้วย หลับเฉย <laughs> หลับจริงแล้วหลับจริงอ่ะครับก่อนสวัสดีครับก่อนเร็วๆมานี่ลุกได้แล้วมา เร็วๆ
ลุกขึ้นเลย
มา ลุกขึ้น
ลุกบ่ล่ะ
ลุกก่อนลุก ลุกให้ดี
ลุกเร็ว ลุก
ลุกมา ครับก่อน ครับไปดีบนสูง ครับ ครับไปดี
แม่
ครับก่อน
สะเทือน แน่
ครับ
ครับกันเร็ว
ครับไปดี
ครับไปดิ ครับก่อน ครับก่อนเร็ว
เฉยจะหลับอีกแล้ว เดี๋ยวหลับ <laughs> ไม่เอา ขอนอนต่อพ่อค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ